วันนี้เราจะมาแกะเครื่องซ่อมจากทางบ้านกันอีกแล้วนะครับ และคิวนี้ก็เป็นคิวของรุ่นอะไรนะ Xiaomi เอ้ย น่าจะเป็น Redmi นะครับ Redmi สิบเอ็ด Pro สี่จี เออ เคสนี้ลูกค้าแจ้งว่าเปิดไม่ติดนะครับ เคยส่งไปเช็คแล้วเขาบอกว่าบอร์ดช็อต รุ่นนี้เครื่องก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเดี๋ยวผมจะแกะเครื่องให้ดูด้านในนะครับ แล้วผมก็จะใช้ความร้อนในการแกะฝาหลังนะครับ พอแกะดูด้านในก็จะเห็นว่าเครื่องยังซิงๆอยู่เลยนะครับเซอร์ไพรส์มาก แต่น็อตมันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย เครื่องถ้าเกิดว่าซิงอยู่จะมีวอยแปะหัวน็อตอยู่นะครับ แล้วผมก็ทำการเฉาะวอยเพื่อเปิดซิง โอ้เย่ฟินจริงๆเลย น็อตมันเยอะแค่ไหนก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับ เครื่องนี้เนี่ยผมต้องแกะบอร์ดมาวัดไฟนะครับ เวลาแกะโครงมันออกมาจะเห็นว่ามันมีแพอยู่ข้างๆนะครับถ้าไม่ระวังอาจทำขาดได้ รุ่นนี้จะมีขั้วแบตสองขั้วนะครับ พวก Xiaomi รุ่นใหม่ๆก็จะมีแบตสองขั้วแบบนี้ทุกรุ่นเลยนะครับ แล้วกล้องมันเยอะมาก จะใส่กลับถูกไหมเนี่ย สมัยก่อนโทรศัพท์ลำโพงเยอะทุกวันนี้กล้องเยอะฮะ ตัวนี้ผมวัดบอร์ดแล้วนะครับ ปกติหมดทุกอย่าง ไม่เจอลายไหนช็อตเลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ เหมือนจอมันจะมีการแตกด้านในนะครับ ผมเลยเรียกทุกคนในร้านมาช่วยกันดู และความเห็นของแต่ละคนก็ไม่ตรงกัน คนอื่นคิดว่าแตกในนะครับ ส่วนผมคิดว่าแตกนอก เถียงกันจริงจังถึงขั้นต้องวางเดิมพันกันเลยนะครับ เครื่องเดียวแม่งวุ่นกันทั้งร้าน แต่สรุปก็คือแตกในครับ แล้วผมก็ให้ช่างเขาเปลี่ยนจอให้เรียบร้อยครับ โดนแกงเฉยเลย เคสนี้ผมเปลี่ยนจอแท้จากศูนย์ให้เลยนะครับ อันนี้คือหน้าตาจอเดิมครับ ถ้าจอแท้มันก็จะติดมากับ body อย่างนี้นะครับ เวลาเปลี่ยนก็คือต้องย้ายอุปกรณ์ไปใส่จอใหม่นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ สรุปเครื่องนี้ก็คืออาการจอแตกในนะครับ เตรียมส่งกลับไปให้ลูกค้าเล่นยาวๆ แล้ววันนี้ผมก็เสียเดิมพันด้วย เลิกงานผมก็เลยต้องพาพวกไปเลี้ยงเบียร์นะครับ โอเคฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ See you again tomorrow. Sit down, please.